แตงโมนะคะ ลูกละร้อยยี่สิบเอ็ดบาทแบ่งกันกินค่ะ อันนี้ อ่าของตาที่ขายน้ำนะคะ ตาขายน้ำถูกทุกงวดนะคะ ทั้งสามตัวทั้งสองตัวท้ายลอตเตอรี่ค่ะ ได้ทุกงวดเลยค่ะ อันนี้มาไหว้แก้บนค่ะ แตงโมหนึ่งลูกลูกละ หนึ่งสองหนึ่งบาท <laughs> แบ่งกันกินแกบอกว่าอย่างนี้ <laughs> ค่ะ
กินให้หมดทุกคน คนละตอน
แบ่งกันกินค่ะ เล็กน้อยก็แบ่งกันค่ะ เป็นการแบ่งปันนะคะ อันนี้คือตาขายน้ำนะคะ ขายน้ำน้ำพวกกาแฟพวกเครื่องดื่มต่างๆค่ะ ค่ะ ที่ขายที่นี่ แกจะมาขายประจำนะคะ ที่หลักกิโลให้โชคนะคะศาลตายายตรงนี้แหละ แกมานั่ง แกจะมาตั้งรถแกขาย ทุกวันนะคะ วันนี้ก็มา ค่ะ แตงโมของ ตาขายน้ำนะคะ แบ่ง แกบอกว่าย้ำแล้วย้ำอีก แล้วเขียนที่แตงโมว่า ค่ะ ลูกละร้อยยี่สิบเอ็ดบาท นะคะ แบ่งกันกินนะคะ เขียนไว้ตรงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ท่านผู้ชมก็ ให้เพียงเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หยิบจับลอตเตอรี่นะคะ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้า หกหกนะคะ ค่ะป้าทิพย์ Channel เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามให้ป้าทิพย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะคะ ที่ท่านผู้ชมไม่เลื่อนผ่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ